สวัสดีครับกิตติครับเพื่อนๆจำได้นะกิตติใส่ใส่ปิดปากไว้นะฮะตอนนี้เมื่อกี้ขับรถมาจากไอ สนามบินสนามบินสุราษฎร์นะครับแล้วก็ขึ้นทางทางสะพานถ้าถ้าชิดซ้ายเนี่ยก็เข้าตัวเมืองสุราษฎร์หรือไปนครได้ แต่ถ้าข้ามฝั่งมาจากสะพานซึ่งใหญ่กว้างนะสังเกตได้ง่ายก็จะเจอร้านข้าวแกงบ้านนาครับร้านข้าวแกงบ้านนา อ่าเขาบอกว่า เป็นร้านใหญ่ครับเป็นร้านที่สองสังเกตดีๆนะร้านแรกก็อยู่ตรงนู้น ร้านที่สองเนี่ยเขาบอกว่า ข้าวแกงบ้านนาแล้วโดยเฉพาะนะฮะโอ้โหโต๊ะของของน้องเขานะ เป็นร้านใหญ่นะแต่ว่าผลกระทบจากโควิดอันนี้เราไม่ว่ากันนะฮะ นี่ฮะ นี่คือโต๊ะมานั่งนะกว้างขวางมาก มีเยอะรองรับแขกได้เยอะแต่ว่าตรงนี้ช่วงโควิด เมนูอาจจะน้อยไปหน่อยอันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆไม่ว่า ผมอยากพิกัดนะปักพิกัดให้เพื่อนๆเห็น รู้จักร้าน ข้าวแกงบ้านนานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยดูในร้านดีกว่าไปเจอเจ้าของร้านดีกว่า ไปในร้านนะครับ อ่านี่เจอเจ้าของร้านแล้วก็ท่านผู้ชมอ่ะสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมถามก่อนคนใต้ป่ะ
คนคนใต้ค่ะ
คนใต้อ่าแรงใต้เลยครับ
ฟังฟังสำเนียงอ๋อไม่เป็นคนใต้
อ่า ร้านน้องอยู่ตรงไหน
อยู่
สังเกตยังไงเวลาลูกค้ามาสังเกตไป
เอ่อจะมาจากไอ้สนามบินนะคะ
สนามบิน ขึ้นสะพานตรงนี้มาแต่ว่าน้องรีมาตรงนี้
สนามบินเนี่ยเลยมานี่เลยมา
อ๋อถ้าชิดซ้ายนี่คือก้าวสุราษฎร์ใช่ไหม
ร้าน ใช่ค่ะ
สวนก็น้องคลี่ยัง
น้องพี่ค่ะ
อ่าแต่เราถ้าตรงขึ้นตรงข้ามสะพานที่จะไปตุงซ่งนะไป
สาย
อาจย้ายไปนครไปทางนี้
สายสายสาย
ร้านแหลกเลยพอลงสะพานย้ายนะ
จะร้านที่สองค่ะ
ร้านที่ซ่องนะ
ค่ะ
เจอร้าน
ข้าวแกงบ้านนาค่ะ
ข้าวแกงบ้านนานี่เจ้าของร้านเนอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ร้านใหญ่จังนะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นว่าโควิดเป็นได้มั้ง
โควิดปิดปิดสองเดือนนะคะ
สองเดือนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งนี่อีเปิดตอนปิดละอีปิดแล้ว
ไม่ปิดเลยค่ะ
ไม่ปิดแล้วตอนเปิดมาดีไหม
ก็คนเรื่อยๆเขายังไม่ค่อยรู้ว่าเพราะว่าเป็น
อ๋อปกติก็คือ คนเต็มร้าน
หาตัว
อ่าเนี่ยท่านผู้ชมดูนะเนี่ยดูดูดูก่อนนะเห็นไหมโต๊ะนี่คือโต๊ะเราหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เขาจัดโต๊ะห่างๆนะไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชมมาที่ร้านได้เลยครับแต่ตอนนี้ช่วงโควิดยอมรับว่าเจอทุกคนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับน้องก็เพิ่งเปิดแล้วมาอุดหนุนโอเคครับมีเมนูหลักๆอะไรบ้างในร้าน
รับจัดรับจัดทัวร์ได้ด้วย ก็มีแกงไก่กันหน่อไม้คั่วกลิ้งแกงพริกข้าวหมูแกงเนื้อ
อ่าก็ประมาณกี่เมนูนะในร้านถ้าเกิดว่าเราทำจริงๆแล้วเต็มที่แล้วยี่สิบ
ประมาณ เกือบ ได้ค่ะ
ประมาณยี่สิบเมนู มีทั้งของผัด
ส้มอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ต้มปลา
เผ็ดพวกสไตล์คนใต้หมดเลย
ค่ะ
อันนี้คือวันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าผมมาสายแล้ว
โอเคครับนี่คือร้านของ ข้าวแกงบ้านนาโอเคครับน้อง อันนี้นี่แกงอะไร
อันนั้นแกงส้มค่ะ
แกงส้มอ่ะปลาอะไรอ่ะ
แกงส้มปลาจิตรดา
อันนี้คือวันนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าผมมาสายแล้ว นะกิตติมาสายแล้วก็อาจจะอืมปลาชิ้นใหญ่เลยนะ
ค่ะ
แกงส้มผักอะไรอ่ะ
เออกับสับรสค่ะ
อ๋อสับปะรดนะครับอ่าบ้านเราเรียกย่านหัดอ่านี่ก็ปลาโลอันนี้ก็บรรดาทอดของทอดมาแล้วก็เพื่อนๆของแมสออกนะแมสจาก
อย่าค่ะ
อ่า กินไม่ได้โอเคครับนี่คือเมื่อกี้สั่งผักบุ้งผัดผักบุ้งไปกับแกงส้ม อ่าสับปะรดใส่ปลาโหปลาสุดยอดเลยปลาใหญ่อันนี้คือมาแล้วอันนี้ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปอาจจะสั้นๆอีกอย่างหนึ่ง ทำคนเดียวครับถือกล้องเองด้วยนะฮะแล้วก็พยายามอัปเดตร้านคนใต้โดยเฉพาะเวลามาปักษ์ใต้นะจำไว้เลยครับพอถึงสนามบิน นะมอง ขึ้นสะพานมาก่อนที่จะไปนครไปทุ่งสงไปบ้านนาเดิมแล้วก็มองลงมาจากข้างสะพานอะ ชะลอรถนิดนึง ลานจอดรถกว้างขวาง กว้างขวางหน้าร้านจอดได้เต็มเลยแล้วก็โต๊ะนั่งโอ้โหนี่นะดูโต๊ะนั่งก่อนแต่ช่วงนี้ต้องขอโทษจริงๆว่าช่วงมาแล้วช่วงโควิดก็อาจจะทำน้อยหน่อยนะไม่เยอะสิบสิบกว่าหม้อยี่สิบกว่าหม้อแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ว่าไม่มีโควิดโอ้โหคนเต็มร้านเลยแล้วก็ มาอุดหนุนที่ร้านน้องของน้องก็ได้นะฮะข้าวแกงบ้านนานะครับไม่ใช่บ้านนาเดิมนะฮะข้าวแกงบ้านนาร้านใหญ่ ได้เวลาชิมของกิตติแล้วครับโอเคไม่ต้องชิมโชว์นะครับเพราะว่าถือกล้องด้วย แล้วอย่าลืมดูคลิปและกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับแล้วก็ช่วยแชร์คลิปให้ด้วยนะครับสงสารร้านข้าวแกงบ้านนาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์นะครับอำเภอพุนพินนะตรงนี้คืออำเภอพุนพินนะครับเดี๋ยวคุณเพื่อนเข้าใจผิดอีก ตอนนี้เปิดปากพร้อมกินแล้วครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสงสารเมนูแนะนำ by กิตติ ช่องใหญ่กิตติก็มีนะครับแต่เป็นเกี่ยวกับช่องบ้านอันนี้เป็นช่องเกี่ยวกับตะเวนชิมอาหาร กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ